พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับจะมาแชร์นะครับความรู้ด้านกฎหมายนะครับเกี่ยวกับหัวข้อ ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากชู้นะครับ การฟ้องชู้นะครับให้ชดใช้ค่าเสียหาย ให้แก่คู่สมรสที่ถูกกระทำ คู่สมรสนั้นนะครับจะต้อง ทำการจดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายเสียก่อน หากว่านะครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายจากชู้ตามกฎหมายได้นะครับ ซึ่งนะครับมีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาวินิจฉัยไว้นะครับว่านะครับ เมื่อโจทก์ จดทะเบียนสมรสกับจำเลยที่หนึ่ง โจทก์ย่อมได้สิทธิ์และได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายในฐานะภริยาโดยชอบด้วยกฎหมาย จำเลยที่หนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไปอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องจำเลยที่สอง ฉันภริยา ไม่ว่าจะได้อุปการะหรือยกย่องอยู่ก่อนแล้วหรือไม่ ส่วนจำเลยที่สองนั้น เมื่อจำเลยที่สองรู้ว่าโจทก์เป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายของจำเลยที่หนึ่งแล้ว แต่ยังรับการอุปการะเลี้ยงดูและยกย่องฉัน ภริยาอยู่อีก จึงเป็นการละเมิดสิทธิ์ของโจทก์ โจทก์ย่อมมีสิทธิ์โดยชอบที่นำคดีมาสู่ศาลเรียกค่าทดแทนจากจำเลยที่สองได้ นะครับจากนั้นนะครับมีประเด็นที่เป็นข้อสงสัยนะครับที่ หลายท่านสอบถามเป็นจำนวนมากคือ การฟ้องชู้ให้ชดใช้ค่าเสียหายนั้นเนี่ย จะต้องฟ้องหย่ากับสามีหรือภริยาก่อนหรือไม่นั้นนะครับ คำตอบนะครับก็คือว่า ไม่นะครับจำเป็นต้องมีการฟ้องหย่ากับสามีหรือภริยาก่อนนะครับรวมทั้งการฟ้องชู้นั้นนะครับ สามารถฟ้องได้ทั้งฟ้องหย่าและฟ้องชู้รวมกันเป็นคราวเดียวกันก็ได้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ